เออก็จะได้
ยามเช้า สดใส ที่ท่าอุเทน
ที่ทำไม่ได้มาตอนเช้า
มองดูแล้วช่างเป็นบุญตา แม้แต่ดอกลำโพงอยู่ริมฝั่ง ก็ยังมีความ สวยงามสง่า เมืองนี้ดูแล้ว สมกับเป็นเมืองหลวงของไทญ้อจริงๆ สดสวยงามมากขนาดแดดสายแล้ววันนี้นะผมตื่นสาย แล้วก็มีความ รู้สึกเป็นกันเองมากกับ ภูเขาแถบนี้ แล้วก็มีภาพซ้อนลดหลั่นกัน สวยงามจริงๆ ใครมานครพนมไม่มาท่าอุเทนเนี่ยเสียใจนะครับ ถ้านครพนมกลางเมืองมีประวัติศาสตร์ มีตำนาน เรื่องเล่า ที่สุดจะบรรยาย ท่าอุเทนก็เป็นเมืองที่ มีความหมายไม่น้อยหน้า ประวัติศาสตร์ของไทญ้อนี่เป็นเอกลักษณ์
คนค่ะลูกลูกสาว คนเดียวได้ผู้เดียวเนี่ย